โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ไปอยู่กันในเกมในตำนานอย่าง Hand Simulator ซึ่งไปกดเลื่อนเลื่อนดูเนี่ยมันอัปเดต map สครับเกมที่แบบว่าน่าจะล้อเลียน Squid Game มานะวันนี้พวกเราสามคนก็เลยจะมาลองเล่นกันดู เห็นว่ามันมีด่านใหม่เยอะแยะเลยแหละน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวพวกกูจะมาชิงเงินรางวัล100 รูปีกันวันนี้
แค่100 รูปีเอง
เอาล่ะ let's go แตะมันเลยใครชนะได้เป็นคุณกีฮุนเหรอนั่นน่ะคือเงินเราข้างบนหัว นี่ค้างไหม
ค้าง
กลางเลย
เฮ้ยมันโหลดแมปอยู่เปล่า
โอเคมาแล้ว
เฮ้ยนี่มาแล้ว
แล้วนี่มันแมปอะไรอ่ะ
แล้วกูเคยเล่นด้วยเหรอ
แล้วพี่เคยชนะมา2 รอบแล้วฆ่า2 คนด้วย
อ้าวแสดงว่ากูอาจจะเคยเล่นนะเอาแล้วกูรีบวิ่งไปหาปืนมาจัดการพี่ซีดก่อนไง
เยอะ
<laughs> เฮ้ยแค่ได้มีดก็น่าจะโอเคแล้วเปล่า ระวังให้ดีนะคุณกีฮุน เอาละเจอแล้วไงมึงตายเลยแหละ เอาละคุณกีฮุนอยู่ไหน อย่าบอกนะว่ากูจะเป็นคนตายเองอ้าวไปเกมเรียบร้อยไปแล้วต่อไปคุณกีฮุนอยู่ไหนเหลือเพียงสองคน
อ้าว มันจบแล้วเพราะว่าเหลือ2 คน
เอ้าจบแล้วเหรอ
อ้าวก็ตายคนเดียวไง
ใช่
อ้า
แล้วต่อไปก็ตายอีกหนึ่ง
ว โอ้มันนี่นี่คือเงินของพี่
วัดก็ดึงเงินเหรอ
ปัดกันด้วยปืน
โอ้ แล้วจะเป็นลูกโม่ทำไม
โอ้โหแล้วอย่างยากอ่ะ
เฮ้ย ไอพี่มึงเอามือมึงออกไปนี่เล่นไม่เป็นแล้วจะมากวนทำไมอะ
ไอ้เหี้ยโดนโยงชนกู แม่งกูฉกนะไอ้เหี้ยมือ
ไอ้นี่มันยอมแพ้แล้วเนี่ยเอาแล้วปืนกูเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างงี้แล้ว8 วินาทีกันจะหมดทำไงอ่ะพวกเราจะตายคู่อ่ะมันไม่มีทางหรอกฟอนต์แมนไม่อนุญาตให้เป็นอย่างนั้นหรอกนะ
เอ้ยไปเกมต่อไปเหรอ
ต้องเปลี่ยนเกมแน่ๆเลย เอาแล้ววัดกันไปเลยดีกว่า เชื่อกูไหมว่าตรงนี้ไม่แตก โอ้โหทำมาตั้งนานไอ้เหี้ยทำมาตั้งนาน อุตส่าห์ตั้งนาน
อ้า วแล้วกูได้เงินไง
$2,000
2,000 ดอลลาร์
โอเคทุกคนผมว่าเรามาเล่นกันแต่โหมดกระจกกันดีกว่าแม่งน่าจะเร้าใจที่สุดแล้วมันต้องมีคนเสียสละบ้างดิวะ4 แผ่นแรกมึงว่าเป็นอันไหน
ถ้าเกิดผมเอามือไปแตะ
เออว่ะ
เออว่ะลองรูปๆดูดิแบบคนทำกระจกอะ
โอ้ยได้ด้วยเอามือลูบได้
มือลูบได้เหรอวะเนี่ย
มือลูบได้ น่าแล้วรู้ชะตากรรมด้วยการเอามือถู
นี่ไงตรงนี้ แล้วตรงเนี้ย อันนี้ได้ ไปตามกูมาเลยพี่ซีดพาไปเอง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วจะรีบไปทำไมวะมึงจะรีบทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจเฮีย นี่กูแตะยังอ่ะ แตะไปแล้วยังอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่แตะ
5 minutes later.
ถ้าเกิดผมเดินขอบอย่างเงี้ย
ตรงนี้ไปเก็ต
ใช้เทคนิคการเดินขอบ
เฮ้ยเดินขอบได้เหรอ
ถ้าผมเดินขอบอะ
โอ้ยควาย
แล้วถ้าเกิดผมเดินขอบ
แล้วถ้ามันระเบิด
มันไปเลย
เฮ้ย
เดินขอบ
โอ้ยแม่งมันเป็นไปได้ยังไงวะกูเปลี่ยนโหมดเลย มันอยู่ๆมันเดินขอบไอ้เหี้ยมึงโดนฟอนต์แมนสั่งยิงแล้วเบเกตโอเคครับผู้ชมทุกคนตอนนี้เราก็กลับมายัง map ที่แบบว่ากูกับพี่ซีดเคยเล่นกันมาอย่างยาวนานมากแล้วพวกมึงดูสกอร์แล้วก่อนเด้
กับคลาสสิก
เอ้ยแม่งเอ้ยมาลุยกันดีกว่าน้องแม่งมันยังอยู่ใน memory ทั้งหมดนะวิธีเล่นน่ะ โห ไปเลยพี่บูม
แม่งไงกูจำไม่ได้แล้วอ่ะกูขับไม่เป็นแล้ว
กูจะได้ทุกประการเลยแหละพร้อมขบูมเลยไอ้ชุม เบเกตพีมันอยู่ตรงนู้น
เสียงก็ดังเลยผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
มันอยู่ซ้ายมือมึงไกลๆเลยเจอกันแล้วเจอกันแล้วนะเจอกันแล้วเอาเลยพี่ EK อย่าหันกาไปมัน พี่
ตกใจหมดเลย นี่คือเหตุผลทำให้เมาส์กลางกูพังใช่ไหมเนี่ยอัดเกมหาเนี่ย
ใช่เออ
อาจจะใช่นะมันแบบ
เกมนี้มันไม่ได้ใช้เมาส์กลางนะ
มันหมุนนะมันหมุนรัวๆ
อ๋อ
อาจจะใช่นะ
ไปหาพี่บูมเอ๊ะ
เฮ้ย วัตชิวะไคเตชิตาเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
คือโอ้
ว้า อา โซโคนานี่อะไร
โอ้ position กูเกิดไม่ดีเลยอ่ะมันแบบมุมเสยอ่ะ
เฮ้ยยา
มุมเกิดก็ไม่ดีเลยอ่ะ
สับไม่ทัน
ไม่ใช่ว่ามุมเสยคือมุมที่ยิงเฉียงขึ้นไปได้เหรอวะ
มันไม่โดนอะดิถ้าแบบยิงเฉียวแล้วมันโดนดินอย่างน้อยแบบพวกมึงก็ระเบิดได้อ่ะ
กูไปกำจัดพี่ซีดก่อน
ไม่เอ้ย
ใช่ไปกำจัดพี่ซีดด้วยคน
อะไรอ่ะ
พี่ซีด
โอ้ยมือกูนี่เนาะ
มือแย่เหรอพี่ ผมมาแล้วพี่ชาย
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยฉันตรงนี้ผมตาย
กูตายแล้วดิ เฮ้ยมาละไม่ได้เล่นมาหลายปีมันขนาดนี้เลย
คือ
เชี่ยแว่นเลยเฮ้ย
โอ้ไม่โดน ฮึบ เฮ้ย ไปก็บอก
เฮ้ย
โอ้โน
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮึบหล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 บ
หลบเหมือนกัน นี่
แย่แล้วกูสู้ไม่ได้วาย
เรามักจะเสียใจแม่นฆ่าน้องกูเฮีย
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ พี่กูเองอะ พี่กูเองแหละแว่น เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งกูต้องยิงมันให้ได้ไม่งั้นคืนนี้กูจะนอนไม่หลับ มุมนี้แหละเฮ้ยชุบหลบที่หนึ่ง เฮ้ยจังหวะนี้แล้วก็นี่
โด
ไงเรา เฮ้ยแม่งกูจะไล่ฆ่าแต่เบเกตเลยแล้วผีกูแค้นมากเลย
แค่ตลอด
บังอาจใส่แว่นเหมือนกูไอ้เหี้ย
แค่ใส่แว่นเหมือนกันเอง
กูจะสอนให้รู้ว่าใครสายตาสั้นกว่ากัน ปึ๊บโยกหลบโยกหลบ เฮ้ยเชี่ย ว้าวพี่ฝากด้วย
มุมมันสู้ไม่ได้หรอกมุมไม่ดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเราเปลี่ยนมุมไง
เฮ้ย พี่อยากให้หาให้ทันหาให้ทัน
เฮ้ยโอ้
หาให้ทันหาให้
ย
เอาสู้ใส่
ไอ้เหี้ยศพแม่งไปศพบินไปนู่นเลย
แม่งกูฆ่ามันได้โว้ย
พี่เราไปรวมขบวนกันก่อนไหม
ได้เลยแต่มุมกูเสียเปรียบปะนะ
เดี๋ยวกูจะไปอยู่ข้างมึงโดยที่กูไม่ยิงมึงเพราะจะได้ยิงกูนะ
โอเค
มันเก่งเกินไปเกมนี้ ไปเกมมันแอบเล่นมาเมื่อคืนไอ้เหี้ย
ไม่ได้แอบเลย
แย่ละคันบังคับแย่ละคันบังคับไปแล้วครับ
เฮ้ยมันโดนยิงไล่มาวะ
พี่เบช่วยด้วย
กูว่าละกูว่าละ
เดี๋ยวนะมันอยู่ข้างนี้มันอยู่ข้างนี้ นี่
ได้กูเห็นไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยอย่าไปกัน
เอาอย่างนี้มันก็ตายเลย
เฮ้ยเชี่ย
บุมไล่มันไปบุม
กำลังไปกำลังไปพี่อย่าเพิ่งรับไปนะพี่
แย่ละ
มันจบแล้วแม่แก ไอ้เหี้
ไปด้วยกันเลยพูด
ยตัวยืดเลย ว้าว
เขารอแทงหลังพี่เสมอ
ไม่มันจะได้จบไง เหี้ยบางอะไรยิงกูในต้นเลยมุมมึงดีแค่นั้นแหละไปเกิด
เรามีแต่กูที่แย่แล้ววะ
องศานี้
องศานี่
เหี้ย
ไอ้บุมตัวมึงกระเด็นกูไอ้กูเห็นแล้ววะ อ้าวไปเกตละองศานี้น้อง นี่ไง
และองศา
โอ้ยเหี้ย
ล้างแค้นไง
ศพปลิวข้ามทวีปไปเลย
ไปดู score kill พวกกูด้วย
มึงเป็นใครไปเก็ตไอ้26คิวเฮีย
อ้าว
โอ้
จบแล้วครับผม
อ้าวคิดจะสวนกันกันเหรอ
ชุบชุบ ตีโอ้
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงวะ
ไอ้พวกมึงเท่วะ นี่ไงกูก่อนแล้วกูก่อนเลย
ผมความ
พี่
มึงด้วย
เฮ้ย
มึงด้วย ไอ้ควาย เรามาดีทำไม
ไอ้ที่เป็นบูมความแข่งกันยิงไกลมากห้ามเข้าใกล้
เฮ้ย
โอ้มันยากแล้วไปเก็ต
ลองดูลองดู
โอ้โห
เห็นพี่บูมแล้ว
เออ
เอาเข้าใกล้กันแล้วเลย
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เข้าใกล้กัน <laughs> พี่ซีด
เฮ้ยในมือกู
ไม่โดน
ไม่ได้
ไปกันหมดเลย
เฮ้ยยิงวงกันทำไมวะ ไปเกมมันห้ามเข้าใกล้กันไม่ได้หรอกเว้ยเกมนี่มันไม่รู้ว่าจะโผล่ตอนไหนอ่ะเมื่อกี้รู้สึกตัวอีกทีว่ากูก็อยู่หน้าปากซอยกันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจริงกูดิ ไอ้เหี้ยมุมกูมันโคตรเหี้ยมันยิงสู้ไม่ได้อ่ะ เอาแล้วมึงโดนมุมกูบ้างไง
มุมเกิดไอพี่โคตรโง่
มุมเกิดกูโคตรเหี้ยเลยแล้วถ้าจะปรับปากกระบอกปืนไม่ต้องหมุนก่อนแล้วมึงมาถึงก่อนกูอ่ะ กูรู้
รู้อะไร รู้ว่าเขาจะไปมุมนั้นเลย
รู้จะสู้ไม่ได้อะมุมมันเหี้ย
เฮ้ย
โย่จบแล้วผม
เฮ้ยหักลำเย้
ไอ้เหี้ยโคตรกระเด็นโคตรไกลอ่ะ ไอ้หยุดมาหากูก่อนสักทีดิเหี้ยแม่ง
ไปพวกเราเปลี่ยนแบบกันดีกว่าว่ะ ไม่เก็บมาพี่ดาบ
ไอ้ควายมึงจะตายกันหมดไอ้เหี้ย
ไม่เก็บมาพี่ดาบแล้ว
ปาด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  ปาดปาด ปาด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 
ไอ้เหี้ยไอ้กูมึงทำกูตายไอ้เหี้ย
ก็มึงไม่วิ่งไปหยิบ
ปาดปาด
มึงไม่วิ่งไปหยิบเราพี่ มึงจะต้องกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงแม่งจะไม่แย่งกูไอ้เหี้ย
ปาด
เมื่อกี้พี่มีดาบแล้วยา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยกูจัดเลี้ยงกูอยู่
assassin เข้าไป
นี่โดนกู
วิ่งมาชนกูตาย
มันวิ่งไปโคตรเร็วโคตรเงียบเลยเว้ยมันวิ่งไปเมื่อกี้
5 minutes later.
Busy
ไก่แจ้ไก่แจ้วิ่งหนี พี่มันวิ่งตามมึงตลอดไม่ต้องกลัวมันวิ่งตามมึงไม่หยุดเลย เฮ้ยฉกอะพี่ฉกกันมาเถอะ
ฉกฉก
แล้วพี่กูลำวงโชว์ไง เอาแล้วได้ทั้งวันนะ ได้ทั้งวันนะ
ได้ทั้งวันเลย ให้แกจุก ให้แกจุกทั้งวัน
กูไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ย
ศพกูบังศพกูบัง พี่เอาศพกูบังเอาศพกูบัง
บูมจะมาสักอย่าง
กูนอนตายอยู่ พี่ให้มันฆ่านะพี่ให้มันฆ่า
เอาไปคู่เลย
อ้าวเราไปคู่ไงไอ้เหี้ยแพ้ก็ไม่มีอาวุธเลย
ไปคู่เลย
เฮีย มันเป็นเทคนิคพันนี้ด้วยวะ
ไอ้ควายเอ้ยมึงทำกูตายไอ้เหี้ย ไอ้บูม
อะไรมันไล่ตามกูมา จะเลี้ยวมาหากูทำไม
ไปเก็บอาวุธกันดิ
แม่งมันปัดตกโต๊ะหมดแล้วอ่ะไอ้นั่นอ่ะ ตามคนทำเหี้ยแล้ววะ
พี่เก็บเร็วเก็บอาวุธเร็วเก็บอาวุธเร็ว
เก็บอาวุธเลยไม่ได้ทำอะไร หลอก
ไอ้เหี้ย
มามันละ แล้วพวกกูเชื่อใจอ่ะ พวกกูเชื่อใจ
กูเชื่อมันไง
กูเชื่อว่าใจกูเก็บ ไอ้กูเชื่อว่ามึงให้กูเก็บนะ โอเคพี่ซีดเบกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการวิททีวีและเกม Hand Simulator ของเราโอ้โหไม่อยากเชื่อกลับมาเล่นกันทีแม่งก็มันเหลือเกินนะเกมนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถซื้อมาเล่นก็ได้แต่แนะนำไปซื้อมาเล่นกับเพื่อนนะผู้ชมเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนเดียวในเกมก็ได้นะไม่มีใครเล่นด้วยนะหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันตะไคร้พวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ละกินด้วยกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย